อ้าวคุณอ๊อด
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออมาทำอะไรอยู่ตรงนี้แล้วนักร้องดังโอ้
แต่ของเขาของเราทำไมไม่มา ไอ้นี่ตกแต่งไว้ให้แฟนคลับแล้วก็ใครที่มาทานอาหาร
อ๋อ
ได้ถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยก็ทำไปตามภาษา
ทำเป็นชาวไร่ชาวนาไปเลย <laughs> เออเปลี่ยนรูปแบบไปเลยนี่นะ
นะฮะได้ไม่เหงาไงฮะดีแล้วไม่ใช่ว่า
อืม
เป็นนักร้องแล้วทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง
อ๋อครับ
ผมไม่ได้เลย
แล้วเป็นไงงานตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตรงนี้ ถามว่าเป็นไงบ้างปกติแล้ว ก็มีงานอยู่ตลอดฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็งดตลอดเหมือนกัน งดตลอดเหมือนกัน
<laughs> อาจจะยาวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะช่วงนี้
โอ้ ก็ก็นั่นแหละฮะก็ ยังสงสัยอยู่ว่าแล้วต่อไปจะทำยังไงกัน
อืม
อาชีพ พวกเรา
รอ ผมรอมาสามสิบกว่าปี จนถึงวันนี้วันที่ผมเฝ้า ไปฝัน
มันมีอะไรบ้างเนี่ยทีเนี้ย
ฮะ
พาเดินชมหน่อย
อ๋อ ก็คืออันนี้อันนี้เป็นร้านกาแฟ
อ่า
ของลูกชายมองดูคลองคาเฟ่
อ่า
ครับผม
ให้คนเมืองกาญชื่นใจ รอ ผมรอด้วยความอดทน ผ่านร้อนผ่านฝน หนาวจนแท
อันนี้อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่ง
บ
อ่า
อะไรเงี้ย
ฮะ
ของลูกสาว
อ๋อของลูกสาว
อ่าของลูกสาวคนโต
โอ้หล่อเชียวคนนี้คนละคนกันเลยดิเนี่ย
เหมือนกัน สร้างชื่อละบือลือลาน ให้คนเมืองกาญชื่นใจ รอ ผมรอด้วยความอดทน ผ่านร้อนผ่านฝน หนาวจนแทบ
บน
แสดงว่าตกงานนักร้องที่เนี่ยมาทำงานอย่างเงี้ย
<laughs> ทำไงได้
ฮะ
ดีก็อยู่เปล่าๆได้ไม่เครียดได้ไม่เครียด
ดีกว่าอยู่
ผมเป็นคนอยู่นิ่งไม่เป็น
<laughs> อ้าวดี
นะฮะ
แล้วสถานการณ์นี้ทำไงเนี่ย
ทำยังไงได้ฮะ มันเป็นอะไรวะวิบากกรรมทั่วโลก
อืมเดี๋ยวเราก็ต้องยอมรับสภาพอะนะ
ต้องต้องยอมรับสภาพมัน
แล้วแก้ไขปัญหายังไงล่ะทีนี้
ก็ไปตามสเต็ปฮะ
อยากเป็นนักร้ องลูกทุ่งกับเขาเหมือนกัน สร้างชื่อละบือลือลาน ให้คนเมืองกาญชื่นใจ
ต้องอยู่อย่างที่ว่าไม่ให้ใครเดือดร้อนนะ
ครับ แต่มีนี่ สมาชิกในวงต้องเดือดร้อนสิ
ครับเดือดร้อนแน่นอนฮะ
เดือดร้อนก็เกือบร้อยชีวิตไม่เหรอ
การทำวงดนตรีเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราเราเราไม่ได้หายใจคนเดียว
อืม
นะฮะ เราต้องยืมจมูกคนอื่นมาร่วมหายใจกับเราด้วย
ด้วยความอดทน
อ่าโอเคนั่งคุยกันมั่งดีกว่าครับ
ครับครับ
เออ
ก็วิตกกังวลอยู่ว่าลูกวงจะอยู่กับเรา ได้นานแค่ไหนถ้างานเป็นแบบนี้
อ่า อ่า
ใช่ไหมแต่อย่างน้อยๆตอนเนี้ยตอนเนี้ยนางรำก็มีผลกระทบแล้วเพราะบางคนเรียนบางคนก็ต้อง
อืม
ไม่ได้เรียนก็ต้องไปหางานทำเพื่อช่วยเหลือครอบครัว
ครับ
อะไรเงี้ย
ด้วย
ลูกน้องเนี่ยผมจะเตือนผมจะบอกทุกคนเลยนะ
อืม
วันนี้เรามีงานนะ วันหน้าเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการใช้เงินเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เฮ้ยพรุ่งวันนี้ใช้หมดเฮ้ยกินวันต่อวันพรุ่งนี้ก็มีงานอีกแล้วไม่ใช่ทุกวันนี้ผมกินน้ำพริกผักกิ้มอยู่ตลอด
อ่า
อาหารหลักของผมคือแกงส้มต้มยำน้ำพริกผักกิ้มจบแค่นั้น
อ่า อืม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 
แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบไปนั่งกินนู่นกินนี่ ไม่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมไม่เคยไปนั่งกินข้าวนอกนะผมกินบ้าน
อืม มีร้านอยู่แล้วนี่
มีน้ำปลา มีน้ำปลา มีน้ำพริก
อืมอืม
ตามสบายเราอยู่แล้วเรา
อ่าฮะ
คนบ้านนอกอยู่แล้วเราอยู่อย่างนี้แล้ว แค่คำว่าเป็นนักร้องคน ให้คนอื่นเขาสรรเสริญเยินยอว่าเออเราคือนักร้องดังถูกต้องต้องขอบคุณต้องขอบคุณคำพูดเหล่านี้
อืม อืม
เป็นนักร้องดังเอ้ยแต่จริงๆใจเรา เราก็คือชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง
อืม แล้วเส้นทางของชีวิตศิลปินเราวางไว้ยังไงครับ
บอกผมเคยยึดติด ผมคิดจะหยุดตั้งแต่เมื่อปีหกหกสามแต่แฟนคลับไม่ไม่ยอม
อืม
ขออย่าหยุดอย่าหยุดได้ไหม
อืม
เออ ก็เลยเอาเป็นว่า ไปเรื่อยๆ แล้วแต่
อืม
ไม่ไม่ไม่ไหวจริงๆก็ จะบอก
รอ ผมรอด้วยความอดทน ผ่านร้อนผ่านฝน หนาวจนแทบทนไม่ไหว จนถึงวันนี้